กินตำบักหุ่งนำกันจ้าพี่น้องจ้า นี่ปลาเผา อันนี้หมกไก่
อันนี้ขาสอง
หมกไก่พี่น้องจ้าพี่ส่งเข่าภารโรงกับทีมงานพี่น้องจ้าพุ่นเอ้าอันนั้นว่าไปไต่กบบ่แม่นบ่
ไปแต่
คือมีหลายตาแท้ ว่าดีพี่น้องแล้วบ่ โอ้ยคนไทยหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เออเจอมากินข้าวนำกันจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง
อะไร
เด้อครับกินข้าวนำกัน
เอาหรอ
มกยังนี่ฮะ
หมกไก่
ไม่ไกล
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
ค่ะ
เอาอยู่ป่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
เอามองเดียวกัน ไทยคนละเทือ ก็เลยวันดีละนี่มารยาทเนาะ
โอ้ชัดเจนเลย อาการไป ยืนเขายังยาก
เก็บคอมันบ่
โมเมนต์เจ็บคอมันจะเป็นแบบ สะเม็นไปเบิดทุกหม่องเลยอ่ะ กล้ามเนื้อทั้งร่างกายเลยตอนนี้
เอาเขาละจกเขาอะไรนะ เดี๋ยวเรา กินดองไหมเราบอกกล่าวว่า
กินข้าวนั่นเหรอ
คือว่าสิกินว่ากิน
ตำ
ได้บอกช้างอยู่คน
แต่มันคงสวยไม่ป่าเนี่ย
ครับ
เออใช่ บ่มีหยังค่ะ
กินข้าวปลาพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเวียกได้ 80% แล้วครับ
เรือ
ไปซื้อของมา 80% แล้ว
กินข้าวตอนเกือบ3 ทุ่มจ้ะพี่น้องจ้า
ตามนำมัน
สองทุ่ม 45
อืม
อีกนิดน้อยก็3 ทุ่มเนาะ พักแป้งครับ
เออพี่น้องกินได้เด้อข้างหน้านะ
เด้อครับมาเด้อ ไว้ยินเสียง
ฝากส่องพี่น้องนะแม่ล่ะ ซื้อส่องหาพี่น้องเอ้ยร้องเพลงม่วนม่วน
มันกินเหมือนกันครับเพลงครับ
ผู้ใดอยากฟังเพลงก็ไปฟังช่องคุณได้ครับ
เป็นเมื่อทุกอย่างพี่น้องจ้า
มันเป็นอย่างเดียว
แต่แตกขึ้นมา
ให้ปิ้งสิ
ไข่เขา
อืม
มันกินมัน
ไข่เขาก็ไข่ปิ้งอ๋อ
หมาหอน
แล้วอันแล้ว
หมูเอื้อมันผักเนี่ยมาหอน
กินข้าวแล้วสิพาไปเบิ่งโค้ง
ไข่ปิ้งมันจะเป็นไข่ช่วงเครื่องไง
ใช่ค่ะ
ไข่อันนี้ไข่เขย่า
เรื่องบ่
เอาเหรอ
ไข่ปิ้งมันจะเอาออกมาปรุงก่อน
พี่เส พี่เจนเลยบ่
แล้วก็เป็นนึ่งแล้วก็มาปิ้ง
บ่ เอาทางลาก่อนก็ได้
อืม เอา
ใช่ค่ะ
นำอยู่แล้ว คนยังว่า คนยังบ่กระจาย
ต้อง อะไรง่ายๆนะต้องกินหมูอยู่
เยี่ยมเลย
คิดว่า
เหลืออยู่
กินหมู
หมูป่า
ตอนแรกว่าสิได้ไก่มาหั่นล่ะไก่มันบ่ให้จับได้มันขึ้น
เจ๊
มันขึ้นต้นไม้บ่ลงมาจังซี่
อืม
โอ้เดี๋ยว
ก็เลยได้ลักปลาบ่
ก็เลยเอาปลาสดๆมันอบเอาได้นี่นึ่งเอา บ่ได้นึ่งเอามาอบบ่ได้เผามาแต่มาเผานี่ก็ย่านทา
อืม
ขายอยู่หน้าเสีย
ตายอยู่นี่
บอก
มือเฮือจังสิลงไกล
อืม
คนเมียแล้ว
จัก
อืมยามใดยังสิลงเลย
ทั้งว่ามื้ออื่นนี่สิมีอีกบ่
เฮ้ยหัวโลด คืออยู่
ว่ารถบ่
เอาไปป๊อบ
เอาผู้มัก
น้ำปลาใช่ไหม
มา
เจเลียเป็นอยากกินแต่เข้มเนาะ บ๊อบพาลุมา
บ่ได้เรียนโดนนะครับ
อืม มึงบ่ปรึกษาอ้ายซั่น
บ่ ได้ปรึกษาอยู่
อืม
พี่สั่นบัก
ว่ามี
ลืม ไม่แต่ครับพี่
เออบอกนะพี่
โอ้
ก็สมกับตัวเจ้าตัว
อายเพิ่น
อายเพิ่น อืม
เห็นไอ้เพื่อนได้เห็นแบบนั้น
บ่ทันหรอก
ไปเบิ่งกันเนาะ
อ๋อทำไข่ไงอย่างนั้นมาพ่อเลยครับพี่
เออ ถ้าพี่เลยพี่น้อง
สวัสดีบวงพี่น้อง บ่ทันใจ
อืม บู๊ย โอ้ใครเลยเหรอ
นี่
มีใครให้เยอะกว่านี้ไหม
พอแล้วครับช้าคอ
อืม
เกือบเดือน
นอกจาก
จำเป๊ะเป๊ะ
อืม
เนี่ย แต่ว่าแม่มาซื้อลูกโป่งให้
อืม อืม เอาอีกเลย
ตามปั่นเลย
กูไม่มีปากสิ
ตัวหาเป็นหมาแม่กินบ่
น้องกินเหรอ
กูไม่มีปากสิ บ่เรียน
อืม
ตั้งใจเจ็บปวดเหมือนหอกหลาย หากัน
หมกไก่ซื้อหรือหมกเอง
คือ
อืม
มันตามไม่ได้พับ
พ่อ
อืม เกลียดจับกินแม่ เออ
ว่ามัน
กินแบบหวานๆอีหลีเนาะ
เรื่องอาวันเหรอ
บ่ได้กุยที่นอนเนี่ย เอามันก็อาชีนอนซะ
อืม
บ่หัวไปรอบนี้มันสิสั่งหยังบ่นะเพราะตอนมามันบ่ผิดหยังแหม
อืม ครับเปลี่ยนแล้ว
อืม
ติดตั้งเอา
อืม
อืม
ข้างล่างกับปูทับห้อยมันเหี่ยวไว้นะ
บอก ขี่ไปนอนเปลี่ยนแล้ว
อืม อิ่มหรือเปล่า ลาพี่ลาน้องไหมฮะ ลาพี่ลาน้องโดนอะไรเนี่ย
โดนแล้วบ่ แจ็คก็ที่หรอปอก
เจ็ด
เอ้า
ต้องอยากล่าเนาะ
ก็เจ็ดว่ากูก็กินบักโดน มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
ทำไม
ยาวไหม
อืม หาชีสามสองลงหัน
หืม
ข้าวแรง กินแล้วจะได้กินยาอาการบ่ดีครับมันนี่
เนี่ย
เริ่มอาการพอดี
อืม ขีดอันตราย
มันคือว่าเปื่อย
อืมเปื่อย
เนี่ยก็
เปื่อยไข่
ป่วย โอ้ทั้งป่วยทั้งป่วย
อืม มันแสบหมกไก่ปะ
หมกไก่ใส่หูใส่หัวปี
อืม เอา
แบ่งแบบด้วยเหรออืม
หัวปีขั้นเบาครับเขาเอ่ยมาอย่าง
อืม
ตีหัว
ปีหัวเนาะโอเค
บ่ให้เว้ากลับเนาะบ่ให้พวน แบ่งแบบด้วยเหรอมันบ่หลับเลย
เอา แบ่งเอา
ตับถึง
หลายมันมาแซ่บ
เอา
เอา
อืม
หน่อย
จำน้ำเอาไว้
แซ่บทุกอย่างเลยนะ ดอกนี้มันหิว
ต้องมองว่าโอ้ยข่อยอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
บอก
เปิดหนังออกเนี้ย
ข่อยอิ่มมาได้ว่าซั่น
เออ
เกลียดเนี่ยบัด
แต่ว่าผู้อื่นบ่อิ่มดอก
จบมาจะได้กินเองได้ปะเนี่ย อิ่มละ
อืม
อืมเกลียดอยู่บ่
อีหยัง
พี่ปมอ่ะ
ที่
เกลียดอีหลี
ที่คน
มีทั้งจีหลีทั้งมีทั้งเกลียดอุ้ย
นี่ก็ตัวน้อยแต่ว่า ที่นี่ตัวน้อยเนาะอยู่นะ
จับไปพี่น้องเมืองแน่หั่นน่ะ
อยู่บ้านเจ้าเด้
โอ้ตัวซัมมอไซค์ผมที่นี่ที่บ้าน
จับอ่างพี่น้องแน่หั่นน่ะมึงดูหั่นมันคือบินมาขึ้น
มันจะแต่งยังมาล่ะ
อุ้ย
โอ้
โทษโทษโทษ ลืม
<laughs>
มันต้องตัดเลย
บ่ได้
บ่ตัดดอกผู้ใดตัวถือเลยล่ะ
ลืมคือพอ ว่ามันเลิกกองแล้ว
เริ่มข้าวเอา
อืม
ส่วนหลายๆได้ไปน้องเด้อ
โทษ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 
ใส่หูฟังสิบ่เสดิร์ดหมองหันนะ เงียบเงียบอยู่ดี
มันเป็นอารมณ์คือเบาเผ็ด
เนี่ย
เอาเบาเผ็ดเราสดเนาะอันนี้มัน
อืม
เราใส่หูฟังเต็มหูเลย
บ่
ใส่รถเนี่ย
อืม
อืม แล้วกลุ่มมันเหลือ ปูดมัน อุ้ยเถอะ
อืม
อันนี้แก้ยังอะไรกันอยู่บ่
เกี่ยวศพ
นั่นเลย
แก้วอันนั้นแก้วไข่
อ๋อ
มันก็ปากกับแสบเลย
อันนี้แก้วซีฟู้ดกับปลา
แค่เบื่อละขั้นหวานนะมึงอะ
อันนี้แก้วไข่เนี่ย
อืม
คนละอันเลย
แล้วไข่กับแสบ กระดูกปลา
เราซื้อแล้วเนาะ เอาละ
พี่น้องครับ เดี๋ยวขอลาขอลวงไปก่อนเด้อบัดนี้ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับเด้อ ของแสบนัวความทิพย์และคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนพบกันที่หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย